แพทย์รังสิตนะครับสหคลินิกนะครับในวันนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการให้บริการแบบนี้ต่อสังคมก็จะเป็นก้าวแรกที่เราออกมาสู่ในห้างสรรพสินค้าแบบนี้นอกจากที่คลินิกที่นานาแล้วและที่ร้านขายยาที่พระนครแล้วเราก็มีที่นี้เป็นแห่งที่3นะครับที่เราก้าวออกมาสู่ภายนอกเราไม่ต้อง stand alone อยู่ในพื้นที่เพียงอย่างเดียวก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ทำงานหนักกันมาเพื่อทำให้สถานพยาบาลแห่งนี้เกิดขึ้นได้ในเวลาอันเพียง1 เดือนเท่านั้นขอขอบคุณทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณรณชิต แย้มสอาดเป็นอย่างสูงค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคณะทีมผู้บริหารด้านหน้าได้เลยค่ะรวมไปถึงนะคะคณะกรรมการค่ะ 4 3 2 1ตัดได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะแพทย์รังสิตสหคลินิกได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โอเค
ระหว่างนี้นะคะ เจ้าหน้าที่
ทำเสมือนเรามาเริ่มที่นี่ก่อนนะพร้อมนะครับพร้อมให้บริการนะเยี่ยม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 
จุดแรก รับของที่ระลึกร่วมกันได้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะถัดไปจะเป็นแผนกนะคะศัลยกรรมทั่วไปค่ะเรียนเชิญ ทั่วไปนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางค่ะถึงแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อ ระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะถึงผู้รับบริการทุกท่าน
ที่เพิ่งมาใช่ไหมครับ ต้อนรับเข้ามาสู่
เริ่มงานได้เลยค่ะ
นิ้วโป้งร่วมกันนะครับนิ้วโป้งขวาครับ
นิ้วโป้งขวาได้เลยนะคะทุกท่านค่ะ 1 2 3ค่ะเรียบร้อย